สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กลุ่มมิจฉาชีพชาวจีนได้สร้างฐาน call center หลายแห่งที่ชายแดนไทยเมียนมา ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สงครามภายใน กลายเป็นพื้นที่สีเทาที่ไม่มีคนดูแล ส่งผลให้การก่ออาชญากรรมออนไลน์แพร่ระบาดและคุกคามไปถึงการค้ามนุษย์ ผู้สื่อข่าว PTS Focus ไต้หวันลงพื้นที่สำรวจชายแดนไทยเมียนมา พบว่าตำรวจและทหารไทยบริเวณชายแดน เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากขึ้น
สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาจุดเชื่อมต่อระหว่างสองประเทศที่มีการสัญจรอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยได้ดำเนินมาตรการตัดระบบสาธารณูปโภคเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อกวาดล้างเครือข่ายมิจฉาชีพ ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อการดำเนินงานของกลุ่มมิจฉาชีพเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนชาวเมียนมาที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรจากฝั่งไทยในการดำรงชีวิต
ဖြစ်ရတယ်ပြီးတော့ဘယ်လိုလဲရေဆိုလဲရေဖြတ်တောက်တာတော့ချိုးရေသုံးရေအားစားဒီလိုပဲရှိတဲ့လူတွေမြတ်တသုံးဆွဲနေရတော့အဲ့လိုပဲရှိအဲ့တော့ဆီဈေးတို့ရေဈေးတို့တော့ငါတို့ဆီဥပမာသောက်ရေပေါ့။
อีกฟากของแม่น้ำคือเมืองเมียวดีและเมืองชเวโกโก เมืองชายแดนเมียนมาที่เคยเงียบสงบ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลังกลุ่มมิจฉาชีพชาวจีนเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการ ทำให้มีอาคารสูงผุดขึ้นจำนวนมาก ความต้องการน้ำประปาและไฟฟ้าจึงเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความไม่สงบภายในประเทศ ทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเมียนมายังคงล้าหลัง พื้นที่เหล่านี้ต้องพึ่งพาน้ำไฟและสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากไทยมาโดยตลอด ทั้งสองเมืองชายแดนกลายเป็นแดนสวรรค์ของอาชญากร เพื่อปราบปรามขบวนการต้มตุ๋นที่ฝังตัวอยู่นาน ไทยจึงต้องเพิ่มด่านตรวจตามชายแดน พร้อมเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจและหน่วยงานควบคุมชายแดนให้พร้อมปฏิบัติการ
记者身后是泰缅边境小镇美索的警察局。从今年2月初开始，所有泰国的边境都加强戒备，尤其在所有重要的交通要口以及进出边境的外国人士都会受到加倍盘查，为的就是希望减轻诈骗犯罪对泰国带来的严重冲击。
หลังจากข่าวหวังซิงนักแสดงชาวจีนถูกหลอกไปยังแหล่งฐานมิจฉาชีพแพร่กระจายออกไป ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายอย่างหนัก จำนวนนักท่องเที่ยวจากเอเชียลดลงอย่างรวดเร็ว โดยเหตุนี้รัฐบาลไต้หวันจึงเตรียมเพิ่มประเทศเวียดนาม ไทย เมียนมา กัมพูชา และลาว เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงในการท่องเที่ยว และจะเพิ่มข้อความเตือนระวังการหลอกลวงบนตั๋วเครื่องบินอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคตด้วยหลังจากรัฐบาลไทยออกหมายจับกลุ่มฐานเมียนมาที่สนับสนุนอาชญากรรม ก็สามารถบีบให้ฐานมิจฉาชีพปล่อยตัวเหยื่อหลายร้อยคนได้สำเร็จ เพื่อฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต รัฐบาลไทยจึงจำเป็นต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เที่ยงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา MRT สถานีโรงเรียนมัธยมเหวินหวาในไถจง เกิดเหตุไฟไหม้สายเคเบิลบนราง มีประกายไฟและควันสีขาว ส่งผลให้ขบวนรถไฟทุกสายต้องหยุดให้บริการชั่วคราวเป็นเวลา 3 นาที ภายหลังบริษัท MRT ไถจงออกมาชี้แจงว่า สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของฉนวนสายเคเบิลที่ถูกเผาไหม้ โดยมีการตรวจสอบตามมาตรฐานความปลอดภัยเรียบร้อย ก่อนจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
เมื่อช่วงเที่ยงวานนี้สายเคเบิลบนรางรถไฟ MRT ไทจงสายสีเขียว สถานีโรงเรียนมัธยมปลายเหวินหวา เกิดประกายไฟและควันขาวหนา บันไดเลื่อนและลิฟต์ต้องระงับการใช้งานชั่วคราว โดยกล้องวงจรปิดของสถานีบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้
感觉是有点震惊吧，就是希望说，他们可以就是有一些采取一些措施这样。
โดยหลังเกิดเหตุรถไฟฟ้า MRT ไทจงสายสีเขียวหมายเลข 20 ยังคงให้บริการตามปกติ ทางเทศบาลและบริษัท MRT ไทจงยังไม่มีการออกมาชี้แจงใดๆ สจ.นครไทจงจึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่า MRT ไทจงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยครั้ง และเหมือนว่าจะไม่ได้รับบทเรียนใดๆจากหลายเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
到底是因为你人员的疏失，还是设备原本就有问题？那发生这样的事件，到底为什么不用停时检修？
行控中心收到警示后，立即指示现场工作人员进行紧急处置，按 SOP 全线列车于车站暂停约3分钟。
บริษัท MRT ไทจงได้ชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการไหม้ของฉนวนสายเคเบิลข้างรางรถไฟที่สถานีโรงเรียนมัธยมปลายเหวินหวา ซึ่งทำให้ระบบไฟฟ้าของสถานีเกิดความผิดปกติ หลังเกิดเหตุศูนย์ควบคุมการเดินรถได้ดำเนินการตามขั้นตอนมาตรฐาน โดยหยุดการให้บริการทั้งสายเป็นเวลา 3 นาที เพื่อตรวจสอบความปลอดภัย และดำเนินการเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟก่อนกลับมาให้บริการตามปกติอีกครั้ง โดยคาดว่าจะเปลี่ยนสายเคเบิลในช่วงเช้ามืดวันพรุ่งนี้
การรถไฟไต้หวันเตรียมเพิ่มขบวนรถไฟที่ไม่ต้องจองล่วงหน้าบนเส้นทางสายหลักฝั่งตะวันตก โดยตั้งแต่วันที่ 24 เป็นต้นไปจะเพิ่มอีก 11 เที่ยวเดินรถ แต่ละขบวนจะมี 3 ตู้ สำหรับที่นั่งประเภทนี้รวม 210 ที่นั่งต่อเที่ยว และจะเปิดให้จองล่วงหน้าได้ 7 วันก่อนเดินทาง
การรถไฟไต้หวันประกาศยกระดับขีดความสามารถในการเดินรถเส้นทางสายตะวันตก ตั้งแต่จีหลงถึงเฉาโจว พร้อมปรับปรุงบริการเพื่อลดปัญหารถไฟไม่เพียงพอในช่วงเวลาเร่งด่วน ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป จะมีการเพิ่มขบวนรถแบบไม่ระบุตำแหน่งที่นั่ง โดยจะเปิดให้ซื้อตั๋วล่วงหน้า 7 วันก่อนเดินทาง ผู้โดยสารสามารถซื้อตั๋วผ่านแอปพลิเคชันของการรถไฟไต้หวัน หรือเลือกซื้อที่จุดจำหน่ายตั๋วภายในสถานี และเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติได้
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำรวจไทจงสกัดรถยนต์คันหนึ่ง เนื่องจากไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ขณะตรวจสอบพบว่าชายทั้ง 3 คนเป็นแรงงานชาวเวียดนามหลบหนี นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ตำรวจตรวจค้น KTV 2 แห่งในไถจง พบหญิงชาวเวียดนามหลายคนพยายามหลบหนี สามารถควบคุมตัวได้ 7 คน ซึ่งเป็นแรงงานผิดกฎหมายทั้งหมด
警察引擎。
หลังจากที่ตำรวจเข้าตรวจค้น พบว่ามีหญิงสาวแต่งตัวว่าวิวหลายคนวิ่งออกจากห้อง VIP ตำรวจจึงรีบไล่ตาม หญิงสาวเหล่านั้นก็ยังพยายามวิ่งขึ้นชั้น2 บางคนวิ่งหนีเข้าห้องน้ำ บางคนซ่อนตัวในห้องลับ แต่ท้ายที่สุดก็ถูกตำรวจรวบตัวได้ทั้งหมด ตำรวจไทจงลงพื้นที่ตรวจค้น KTV และสถานบันเทิงต้องสงสัย โดยในระหว่างตรวจค้นร้าน KTV 2 แห่งในต้าหลี่ มีสาวๆหนีกันจ้าละวัน หลังการตรวจสอบพบหญิงชาวเวียดนาม 7 คน โดยมี 2 คนอยู่เกินกำหนด อีก 5 คนทำงานผิดกฎหมาย ทั้งหมดจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเข้าเมืองและกฎหมายแรงงาน
店内多名女子见警方临检，慌乱逃窜，并四处躲藏，但仍被警方识破。经逐一清查比对身份后，共计查获2名逾期居留及5名非法工作外籍移工。
你旁边停一下。
ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำรวจไทจงออกลาดตระเวนในเขตอูรื่อ พบรถคันหนึ่งไม่เปิดไฟเลี้ยว เมื่อเข้าไปตรวจสอบคนขับพยายามขับรถหลบหนี ท้ายที่สุดถูกจับได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นึกว่าเป็นการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจและอาชญากร หลังการตรวจสอบพบว่าเป็นแรงงานหลบหนีจากนายจ้าง โดยทั้งหมดจะถูกส่งตัวให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินคดีต่อไป ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพหิมะตกที่ญี่ปุ่น แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ